ใครทำแบรนด์นะเราสามารถยิงโฆษณาเข้าหาอินฟลูเอนเซอร์ได้แล้วนะครับ คือมันยิงได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยต้อง gen โฆษณานะครับ ต้องเอาคลิปวิดีโอเนี่ยขอรหัสโฆษณา ซึ่งหลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าการขอรหัสโฆษณาเพื่อส่งให้ทางเจ้าของแบรนด์เนี่ย เจ้าของแบรนด์เนี่ยจะยิงโฆษณาสินค้าเนี่ยเข้ามาที่ช่องเราได้นะครับ การยิงเข้ามาช่องเราเนี่ยจะทำให้ช่องเราเนี่ยเปิดการมองเห็นนะครับทำให้คลิปวิดีโอเนี่ยมีคนเห็นมากขึ้น ช่องเรามีคนเห็นมากขึ้น พอช่องเราคนเห็นมากขึ้น โอกาสการขายก็มากขึ้น ฉะนั้นวิธีการทำนะก็คือไปที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ จุด 3 จุดตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีคำว่าการตั้งค่าโฆษณานะครับ ไปที่คำว่าการตั้งค่าโฆษณา นี่ นะครับ แล้วเราก็เปิดอนุญาตให้สิทธิโฆษณา เนี่ยมันจะมีทั้ง 7 วัน 30 วัน 60 วัน 365 วัน ขึ้นอยู่กับเราคุยกับทางเจ้าของแบรนด์ครับ หรือเราจะให้ทางเจ้าของแบรนด์กี่วัน 30 วัน 60 วัน หรือ 315 วันนะครับ ซึ่งเราก็เลือก 315 วันเลยก็ได้นะครับ แล้วกดอนุญาตให้สิทธิ์ นะครับ พอกดอนุญาตให้สิทธิ์แล้วกดสร้างนะครับ กดสร้างแล้วกดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกเสร็จ กดจัดการนะครับ กดคัดลอกรหัส และก็เอารหัสนี้นะครับไปส่งให้ทางเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของสินค้านะครับ เพื่อให้ยิงโฆษณาก็ได้นะครับ หรือถ้าใครทำคลิปวิดีโอรีวิวนะครับ เช่นทำคลิปวิดีโอรีวิวของหนังสือผมเนี่ยส่งรหัสมาให้ผมก็ได้ผมยิงโฆษณาให้จะได้เปิดการมองเห็นให้จะได้win-win ทั้งคู่นะครับใครที่เอารหัสหรือใครทำคลิปวิดีโอรีวิวนะครับใครที่ซื้อสินค้าไปแล้วนะครับสามารถกดจิ้มตะกร้าด้านล่างนะครับก็ได้ค่าคอม 20%ทำคลิปรีวิวได้ 20%นะครับแถมฟรีอีบุ๊กด้วยนะครับแถมอีบุ๊กไม่พอนะครับสินค้าผมนะบอกแล้วผมไม่ได้ขายหนังสือนะครับผมขายที่ปรึกษานะครับผมเนี่ยมีทีมงาน 5 คนนะที่คอยตอบคำถามนักเรียนทุกคนนะที่แบบทำไม่ได้ติดปัญหาอะไรก็สามารถตอบได้นะครับและถ้าทำคลิปวิดีโอรีวิวนะคุณ gen โค้ดส่งมาให้ผมนะผมยิงกระตุ้นนะทำให้โฆษณาของคุณเห็นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ